ถ้าคุณคลิกเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้แปลว่าคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักอยู่ เราเข้าใจ feel เลยนะ การพยายามลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลดไม่สำเร็จสักที วนอยู่ใน loop วิธีการเจอ diet อะไรใหม่ๆ เราลองทำตามแต่เราก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องทำได้อยู่อาทิตย์2อาทิตย์ ล้มเหลว ล้มเหลวเสร็จก็เลิกแล้วก็กลับมาโทษตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่สม่ำเสมอเพียงพอเราไม่มีใจมุ่งมั่นเพียงพอเลยทำตาม plan ที่ดูมาไม่ได้ สุดท้ายก็รู้สึกโทษตัวเองรู้สึกเสีย self-confidence ในคลิปนี้เราจะมาแชร์ 7 mindset 7 วิธี 7 trick บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการปรับมุมมองอะไรบางอย่างให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันสามารถทำให้สำเร็จให้ได้ เราเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้จบน่าจะได้ mindset อะไรบางอย่างที่มันจะไป crack เกี่ยวกับการลดน้ำหนักของคนที่ดูอยู่ว่าบางครั้งมันการลดน้ำหนักมันไม่ใช่การไปถึง goal ใด goal หนึ่งแต่มันเป็นการยก baseline ตัวเองขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่ในจุดที่เราพอใจ อันนี้เป็น concept ที่เราตกผลึกมา เดี๋ยวเราลองมาฟังกัน 7 ข้อที่เรา list มานะจะได้ข้อคิดได้อะไรบางอย่างไปใช้อะนะมาเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาแชร์ 7 mindset ที่เราตกผลึกได้แล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปจริงๆ จากการที่มี mindset อะไรแบบนี้นะ ข้อ 1 เลย slow down the process ลง จริงๆ อันนี้มันไม่ใช่เป็นข้อเป็น mindset อะไรสักอย่าง เพียงแต่ว่าหลายๆ คนที่มาดูคลิปเนี่ยตอนนี้อาจจะยังคงแบบอุ้ยลดไม่ได้สักทีล้มเหลว อยากหาอะไรใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าเครียดลดไม่ได้ ลดน้ำหนักไม่สำเร็จรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเราอะไรเงี้ยในข้อที่ 1 นี้เราแค่อยากคุยกับทุกคนว่าให้หยุดก่อนใจเย็นๆ อะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป slow down the process อย่าเพิ่งกดดันตัวเอง ลดความกดดันตัวเองลงก่อน slow down the process เราใช้เวลาตั้งนานกว่าจะมาถึงน้ำหนักตัวหรือสภาพในปัจจุบันนี้มันคงไม่สามารถแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในชั่วข้ามคืนขนาดนั้นต้องเข้าใจก่อนเราจะ slow down the process ลง แน่นอนว่า influencer หรือว่าตารางฟิตเนสต่างๆ ที่เราไปดูมาแล้วเราทำตามไม่สำเร็จอะมันเกิดจากว่าบางครั้งเรารีบเอาหน้าที่ 1 ของเราไปเปรียบเทียบกับหน้าที่ 100 ของคนคนนั้นแล้ว คนคนนั้นทำตารางแบบนั้นได้สำเร็จ เรารู้สึกว่าคนคนนั้นก็ใช้เวลาระดับหนึ่งกว่าจะสร้าง habit สร้างการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ให้สามารถทำตามตารางนั้นสำเร็จมันต้องใช้เวลาในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะสามารถกระโจนไปและเป็นเหมือนเขาได้ทันที นึกออกไหมอย่าเอาหน้าแรกของเราไปเปรียบเทียบหน้าที่100กับคนอื่น slow down the process ก่อนทำใจใจเย็นๆลงก่อน process ข้อหนึ่งที่เราเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็จะให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของทุกคน ข้อที่ 2 แน่นอนที่ผ่านมาเป้าหมายในการลดน้ำหนักของแต่ละคนอาจจะเป็นการไปให้ถึงน้ำหนักตัวเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าการไปให้ถึง body fat เท่านั้นเท่านี้ แล้วมักจะมีเหตุผลต่อมา เพื่อเราจะได้ไปจีบสาวที่เราชอบ หรือว่าเพื่อเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น เป็นการวางเป้าหมายที่ส่วนตัวเราก็ใช้การวางเป้าหมายแบบนั้นมาในช่วงแบบ 7-8 ปีนี้เป็นแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้การออกกำลังกายของเรามันเปลี่ยนไปแล้วเรา happy มากขึ้นคือ เราลองเปลี่ยน goal ของการลดน้ำหนักมาเป็นการสร้างไลฟ์สไตล์ดู ความสำเร็จของการลดน้ำหนักสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราไปถึงจุดใดจุดหนึ่ง หรือว่าจุดน้ำหนักที่เราคิดว่าเอ้ยเราจะต้อง happy มากมันไม่ใช่ แต่มันเป็นการยก baseline ของเราขึ้นมาเรื่อยๆ จนเรารู้สึก happy และรู้สึกพอใจกับตัวเราในปัจจุบันนี้เรา ก็รู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ลดน้ำหนักสำเร็จโดยที่น้ำหนักเราไม่ได้ลดไปถึงในจุดที่เราคาดหวังไว้เมื่อก่อนว่าควรจะเป็นอย่างนั้น เมื่อก่อนเราจำได้ว่าเราเริ่มจากน้ำหนัก 76 แล้วก็รู้สึกว่าอยากลดให้เหลือ 70 65 ให้ได้ เพราะรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนัก 70 74 มันอ้วน เราสูง 173.5 174 ประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าการที่น้ำหนักแบบ 76 75 เนี่ยมันอ้วนเนาะ เคยพยายามแบบอยากลงไปให้ถึงน้ำหนัก 70 น้ำหนัก 68 ให้ได้ เพราะคิดว่าจะเป็นจุดที่ lean ที่สุดของตัวเองนะ แน่นอนมันก็ทำไม่สำเร็จแล้วก็วนเข้าสู่ loop การลดน้ำหนักซ้ำไปซ้ำมาร้อยๆครับ จนเริ่มเปลี่ยนแปลง mindset ว่าเฮ้ยเราลองเปลี่ยนมาเป็นการพยายามสร้างไลฟ์สไตล์ของการออกกำลังกาย การคุมอาหารค่อยๆ สร้างไลฟ์สไตล์ขึ้น จนจุดหนึ่งที่เราเล่น weight เล่นฟิตเนสไปแล้วเรามีกล้ามมากขึ้น ก็เริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักตัวประมาณที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือประมาณ 75 76 ก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ้วน รู้สึกว่า happy กับร่างกายตอนนี้มาก ทั้งๆที่มันเป็นน้ำหนักเดียวกับเมื่อก่อนนั้นที่เรารู้สึกไม่โอเคมากๆ พอนึกออกไหมว่าน้ำหนักตัวมันไม่ได้เป็นตัวที่จะ define ว่าเราจะลดน้ำหนักสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่มันคือการที่เราพอใจกับ baseline กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันมากกว่า เรารู้สึกว่านั่นคือเป็นการลดน้ำหนักที่สำเร็จ คือมันเป็นการที่เรายอมรับ baseline ล่างสุด lowest version ของเราได้คำว่า worst version หรือว่าเวอร์ชันที่แย่ที่สุดนั่นหมายถึงว่าก่อน 70 น้ำหนัก 75 แล้วเรากินแหลกไม่ออกกำลังเลยมีพุงอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเวอร์ชันแย่ที่สุดของเราที่เรารู้สึกว่าเรารับตรงนั้นไม่ได้เนาะแล้วพอเราพัฒนาไลฟ์สไตล์มาถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังมีช่วงที่หลุดอยู่ และก็เป็นบ่อยๆ ทุกอาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็กินแคลอรี่ที่มันเยอะหรือว่าไปกินเราก็ไปกินอะไรที่มันไม่ค่อยได้คุมบ้าง แต่ก็รู้สึกว่า happy มากขึ้นเรามีชีวิตเรามีไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้อยู่ หมายความว่าเรา cope กับ lowest version ของเราได้ดีขึ้นนะก่อนเราอาจจะไม่ออกกำลังกายเลย แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่า at least ต่อให้เรากินหลุดต่อให้เรางานยุ่ง at least เรารู้สึกอย่างน้อย ขอไปออกกำลังกายให้ได้สักวันหนึ่งดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่าถ้าไม่ออกมันไม่ใช่ตัวเองมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เรา นึกออกไหมว่าพอ mindset ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปแล้วอะรูปร่างเราจะเปลี่ยนตาม mindset กับไลฟ์สไตล์เราต้องเปลี่ยนก่อนแล้วรูปร่างเราจะค่อยๆ เปลี่ยนตามมา เราจะหาทางให้ทำสิ่งนั้นมากกว่าจะหาข้ออ้างที่จะไม่ทำสิ่งนั้น พอนึกออกไหมมันก็เลยเป็น mindset ข้อ 2 เนาะก็คือการให้เปลี่ยนการ set goal ของเราว่าเราจะไม่ได้เซตว่าจะไปถึงเป้าหมาย body weight นี้หรือว่าน้ำหนักตัวนี้แต่ว่าเป็นการสร้างไลฟ์สไตล์ที่จะนำเราไปสู่หุ่น หรือว่าไปสู่ body ที่เรารู้สึก happy มากขึ้น โอเค มาป่าวประกาศต่อไปนี้ช่องเราอยากจะขออนุญาตกลับมาเริ่มรับสปอนเซอร์อีกครั้งแล้วกันนะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะไม่ใช่ full review ละเป็นลักษณะของมีสปอนเซอร์แทรกเข้ามาในช่วงประมาณ 2 นาทีของคลิปเต็ม 15-20 นาที ก็คือเนี่ยแหละ สปอนเซอร์ก็จะได้ช่วงเวลานี้ไป จะเป็นการ present product อะไรก็ว่าไป เรารู้สึกว่าเรา happy กับการมีสปอนเซอร์แค่แทรกเข้ามาในช่วง 2 นาทีนี้ แล้วเนื้อหาอื่นเราขอพูดเรื่องที่เรา happy เรื่องที่เราอยากพูดแบบนี้ดีกว่า ซึ่ง product วันนี้จะขอนำเสนอ e-book ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของเรานะครับ ในคลิปทั้งหมดนี้ที่เราพูดทุก mindset เนี่ยมันอยู่ในหนังสือ e-book ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย โดยเฉพาะ part fundamental ที่เราจะพูดต่อไปนะ ถ้าใครรู้สึกว่าดูคลิปนี้แล้วตกผลึกอะไรบางอย่างได้ mindset อะไรบางอย่างที่มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา และอยากได้อะไรเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น e-book เราตอบโจทย์นะ ในนั้นมีสิ่งที่เราตกผลึกจากการลดน้ำหนักมา 7-8 ปีเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้ แน่นอนมี part fundamental ที่สอนคิดแคลอรี่สอนการออกกำลังกายสำหรับคนที่ part fundamental ยังไม่ค่อยแข็งเริ่มต้นออกกำลังกาย weight training อะไรอย่างเงี้ยมี part นั้นด้วยสำคัญสุดคือ part mindset ที่เราชอบมากๆ อย่างที่บอกว่าการลดน้ำหนักคือการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ไม่ใช่การไปให้ถึงจุดใดจุดน้ำหนักใดจุดน้ำหนักหนึ่งนะฮะขออนุญาตฝาก e-book ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของเราไว้ด้วย แล้วก็ขอฝากช่วงเวลา 2 นาทีนี้ให้กับสปอนเซอร์นะครับผมขอฝากไว้ก่อนว่าช่องเรารับสปอนเซอร์ละเนี่ยแต่ว่าจะเป็นรูปแบบเนี้ยเรา happy กับการทำแบบนี้ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทาง IG แล้วกัน IG Non KP Story มาทักมาได้นะครับผมช่วงสปอนเซอร์ก็ประมาณนี้แหละ กลับไปฟังกันต่อ ข้อที่ 3 priority ข้อ 3 เนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งในที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนไม่สามารถ turn การลดน้ำหนักการออกกำลังกายมาเป็นไลฟ์สไตล์ได้ ไม่สามารถทำให้มันต่อเนื่องได้เว้ยอย่างที่เราบอกข้อ 2 ว่า goal ของเราไม่ใช่การไปถึงน้ำหนักใดน้ำหนักหนึ่งแต่เป็นการสร้างไลฟ์สไตล์ขึ้นมาใหม่ ดังนั้นไลฟ์สไตล์ใหม่ของเราเราจะเซตเอาสุขภาพร่างกาย การดูแลเรื่องรูปร่าง การดูแลเรื่องอาหารของเรามาเป็น priority นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าขอยกตัวอย่างกับตัวเองและคนในรุ่นและคนที่อายุประมาณเราเลยนะ ที่มักจะมีปัญหาบ่อยคือ สมมุติว่ามีช่วงหนึ่งที่ออกกำลังกายได้แล้วเฮ้ยมาว่ะอาทิตย์นี้ออกได้ 3 วันต่ออาทิตย์ติดกันออกได้ติดกันสัก 3 อาทิตย์ละแต่ว่าอยู่ดีพอจะมีสอบมีอะไรปุ๊บก็เอ้ยลดการออกกำลังกายลง เพราะว่าแบบเฮ้ยอ่านหนังสือไม่ทัน ก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยไปออกเออไม่ไปแล้วอ่านไม่ทันแล้ว งั้น session ที่เรา plan ไว้ว่าเราจะไปวันพุธไปออกกำลังกายตอนเย็นเนี่ยเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำหรือถ้าเป็นคนทำงานประจำก็แบบเฮ้ยมีงานด่วนเข้ามาเลื่อนไปก่อน อะไรก็ตามเนี่ยมันก็เลยต้องเลื่อน workout session นี้ออกไปก่อน เราก็เคยเป็นเราลองมองอีกมุมหนึ่งว่ามันไม่ถูกมันอ่านไม่ทัน เพราะว่าเราอ่านไม่ทันเอง ไม่ใช่เป็นเพราะว่าการออกกำลังกาย session นี้ทำให้เราอ่านไม่ทัน เราอยากให้มองว่า priority ของเราคือการออกกำลังกายเนี่ย session เนี่ยมันถูกวางอยู่ไว้ตั้งแต่ต้น เรารู้อยู่แล้วว่าวันพุธนี้เราต้องไปออกกำลังกาย session นี้มันถูกวางไว้ตั้งแต่ต้น แต่ไหนแต่ไรแล้ว มันเกิดจากตัวเราเองที่ไม่prepare ให้พร้อมจนเกิดเหตุการณ์อ่านหนังสือไม่ทัน พอคิดภาพตามออกไหมว่าการไปฟิตเนสไม่ได้ทำให้เราอ่านหนังสือไม่ทัน แต่มันอ่านไม่ทันอยู่แล้ว มันเกิดจากการ cope กับตัวเองที่ไม่ดีพอ เราเข้าใจเลยเว้ย เพราะว่าเราเคยอยู่ในสภาพนั้นที่ไม่ไป แล้วก็แบบอ่านหนังสือไม่ทัน สุดท้ายแม่งก็ไม่คือไม่ได้ไปยาวเลย ต่อให้สอบเสร็จก็ยังแบบท่อนกระแท่นสุดท้ายมันก็ไม่กลายเป็นความ consistency เว้ย ดังนั้นแล้วก็เลยอยากให้เปลี่ยน mindset อะไรบางอย่างเว้ยสำหรับใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนอะไรเงี้ยเราผ่าน process นั้นมาแล้ว มันจะเป็นอยู่แค่ประมาณครั้งถึง 2 ครั้งแรกที่เราจะต้องกั้นใจว่าต่อให้ไม่ทันเราก็ต้องไปออกกำลังกายเว้ย แล้วเรายอมรับกับตัวเองซะว่ามันไม่ทันเพราะเราไม่ทันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเราออกกำลังกาย ให้ไปปรับปรุงตัวใน session ถัดไปหรือสอบครั้งต่อไปว่า เฮ้ย session การ work out เราวางมันไว้อยู่แล้วอะว่าจะต้องออกให้ได้ 3 ครั้งต่ออาทิตย์ no matter what มันจะยากในช่วงครั้ง 2 ครั้งแรกที่เราจะต้องฝืนตัวเอง ที่เราจะต้องยอมรับกับเราจริงๆ การออกกำลังกายไม่ได้ทำให้เราทำสิ่งนั้นไม่สำเร็จทำให้เราไม่ได้ทำให้เราทำสอบไม่สำเร็จ ไม่ได้ทำให้เราส่งงานหัวหน้าไม่ทัน แต่ว่ามันเป็นการที่เรา cope กับตัวเองไม่ดีจริงๆ เราก็เลยอยากให้ยก priority เรื่องออกกำลังกายเนี่ยมาไว้บนบนนี่แหละ ก็เลยกลายมาเป็น priority ข้อ 3 ของเรา พอเราจัดมันมาเป็น priority เราจะพยายามหาเหตุผลในการไปออกกำลังกายมากกว่า ต่อให้ไม่ทันอะไรจริงๆ เรา body weight อยู่ในห้อง 10 body weight เล่น HIIT อยู่ในห้อง 15 นาที 20 นาที เราก็นับว่าเป็น session ของการออกกำลังกายแล้วอะ keep consistency สร้าง consistency มากกว่า นั่นก็เลยมาเป็นข้อ 3 priority ข้อ 4 learn fundamental นะครับ ข้อ 4 นี้ก็คือให้ learn basic fundamental ของการออกกำลังกายพื้นฐานเนาะในคลิปช่องเรามีเยอะมากเลยเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ส่วนตัวแล้วแน่นอน fundamental ที่เราหมายถึงก็เรื่อง diet การกิน การคิดแคล TDEE การคิดโปรตีน การกินน้ำ การนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไปดูคลิปเก่าเราได้ fundamental มีเรื่องอะไรอีกเรื่อง basic workout ส่วนตัวแล้วชอบในการเล่น weight training เพราะว่ามันทำให้เรามีกล้ามเยอะขึ้น ตัวเราในตอนนี้พอๆกับตอนที่เราน้ำหนัก 75 สมัยเมื่อ 5-6 ปีก่อน แต่ไม่ได้รู้สึกย้วยลงพุงเท่าตอนนั้น งงไหมสรุปง่ายๆคือน้ำหนักเท่าเดิมแต่เผาผลาญมากขึ้นเพราะกล้ามเนื้อเยอะขึ้น ดังนั้นเรารู้สึกว่าการสร้างกล้ามเนื้อมันค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ ดังนั้นการ workout ของเราก็จะเน้นไปที่ weight training จะเป็น basic workout push pull leg แล้วก็เน้น compound movement เน้น progressive overload การ workout ของเราอยากให้เรียนรู้ fundamental เริ่มต้นพื้นฐาน ไม่ค่อยอยากให้กระโดดไปใน shortcut ที่ลดน้ำหนักเร็ว 14 วันเห็นผล กินน้ำมะนาว ลดเร็ว 14 วันเห็นผล หรือว่า cardio แบบนี้ซิกแพคมาภายใน 2 อาทิตย์ซิกแพคมาภายใน 1 เดือนอะไรพวกเนี้ยคือลองแล้วมันไม่ work ด้วยตัวเองลองแล้วมันไม่ work แล้วก็เดาว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปเนี่ยก็คงลองแล้วแล้วมันไม่ work ไม่งั้นก็คงไม่เข้ามานั่งดูแล้ว <laughs> คือไลฟ์สไตล์มันไม่ได้เปลี่ยน มันเป็นการหักโหม มันเป็นการลดแคลลดอะไรที่รวดเร็วมากทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายออกไป ยิ่งลดเร็วในรูปแบบนั้นเสียกล้ามเนื้อน้ำลดออกไป แน่นอนน้ำหนักลงเร็วจริงแต่สุดท้ายมันจะโยโย่กลับขึ้นมา เราอยู่ในสภาพที่หักดิบอะไรอย่างนั้นนานไม่ได้หรอกสุดท้ายมันจะโยโย่กลับมาเยอะกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่เราเจอมากับตัวโอเคนำมาสู่ข้อที่ 5 ของเรา low bar นี่เป็นคอนเซปที่เราชอบมากมากมากเรียกว่ามากที่สุดที่สุดของการสร้างไลฟ์สไตล์เลย คือเรามี goal ของตัวเองว่าต้องออกกำลังกายให้ได้3 session ต่ออาทิตย์เนาะแต่ว่า บางครั้งงานมันเยอะหรือว่าติดสอบอะไรอย่างนี้จริงๆอะอย่างที่บอกว่าพอเรายกเรื่องนี้มาเป็น priority แล้วเราจะหาเหตุผลให้เราออกกำลังกายมากกว่าไม่ออก ดังนั้นเราก็เลยมีสิ่งที่เราเรียกว่า low bar สำหรับตัวเอง อย่างเช่น ถ้าปกติเซตว่า workout 1 section สมมุติเล่นอกจะต้องเล่น 1 ชั่วโมงเนาะเล่นด้วย bench press เล่น shoulder press อะไรอะวัน push day จะต้องเล่นครบเซตอะไรมีตาราง แต่ว่าถ้าช่วงไหนยุ่งมากๆ ก็เล่นครึ่งหนึ่งของปกติก็ได้ ก็นับว่าเป็น section ที่ complete ไม่ต้องยึดติดว่าจะต้องเล่นทั้งเซตซึ่งไอ low bar เนี่ยอันนี้คือใช้ในกรณีที่วันไหนที่ยุ่งมากๆ หรือไม่ทันจริง low bar นี้ใช้อีกกรณีหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยกรณีที่2เนี่ยใช้บ่อยกว่ากรณีแรกคือใช้ในวันที่เราไม่อยากไปเล่นมาก ๆ มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแน่นอน วันที่ไม่ได้ยุ่งนะว่างเลยล่ะ แต่ว่ามันเป็นวันเนี้ยที่เราต้องไปเล่น แต่มันจะมีความเกลียดเล่น วันนี้ทำงานเหนื่อยโดนหัวหน้าว่ามารู้สึกไม่อยากเล่นแล้ว อยากกลับไปนอนอยู่บ้าน ให้เราสร้าง low bar ของตัวเองขึ้นมา อย่างเช่นว่า low bar ของเรา ถ้าวันนั้นเล่นอกคือการที่ไปฟิตเนสและวิดพื้น 10 ทีคือจบ that's it นี่คือ low bar ของเราตัวอย่างนะตัวอย่าง เพราะว่าเราคิดว่าสมองอ่ะไม่อยากทำงานที่ยากหรอกลองนึกภาพว่าถ้าต้องไปยิมแล้วต้องไปเล่นอก หรือว่าเล่น squat เล่นขาแบบอีกชั่วโมงนึงในวันที่เหนื่อยมากๆ มันก็คงไม่อยากไป ดังนั้นเราจะสร้าง low bar ว่าถ้าวันนี้ต้องไปแล้วเราไม่อยากไปจริงให้เราไปแล้วไปวิดพื้น 10 ครั้งพอเสร็จแล้วจบเสร็จแล้วกลับอยากเล่นต่อก็ได้ หรือถ้าวิดพื้นเสร็จ 10 ครั้งเสร็จก็กลับได้เลย เพราะอะไรความยากที่สุดของการออกกำลังกายอ่ะคือการไปออกกำลังกาย ไม่ใช่การออกกำลังกาย พอนึกภาพตามออกไหมดังนั้นแล้วพอเรามี low bar ของเราอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออ ไปออกกำลังกายมันจะกลายเป็นเรื่องที่ง่าย พาเราไปถึงในจุดที่ตรงนั้นอ่ะมันต้องออกแล้วได้ง่าย ถ้าวิดพื้นเสร็จครั้งแล้ว10 ครั้งแล้วเอออยากเล่นต่อก็แล้วแต่ หรือถ้าจะไม่อยากเล่นแล้วอยากกลับเลยก็ได้ ส่วนตัว low bar แต่ว่าร้อยทั้งร้อยถ้าเกิดไปถึงจุดนั้นวิดพื้น 10 ครั้งอ่ะมักจะเล่นต่อเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเล่นกิ๊กกิ๊กก๊อกให้มันครบครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็กลับ มันก็จะรู้สึก complete มากขึ้น รู้สึกว่า at least เราได้ work out ใน session นั้นแล้ว ได้ติ๊ก check point 3 ครั้งต่ออาทิตย์ในการ work out ของเราแล้ว นี่แหละ low bar การมี low bar ช่วยให้เราสามารถไปออกกำลังกายในวันที่เราไม่ได้อยากออกได้เยอะมาก สร้าง low bar ของตัวเองซะ พูดง่ายคือ low bar มันเป็นการพยายามลด process ระหว่างความคิดกับการ take action ของเรา ให้เราอย่าไปคิดมาก ให้เราคิดว่ามันง่าย ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 คือ prepare for วันหลุด prepare for วันหลุดหมายความว่าไง ก็เป็นศัพท์ที่น่าจะพอรู้หลุดก็คือแบบสมมติทำตามตารางมาเป๊ะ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 เสร็จปุ๊บก็หลุดออกจากตาราง เรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่และเราในประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเป็นแบบนี้บ่อยมาก คือทำตามตารางเป๊ะเป๊ะมาสุดท้ายหลุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าหลุดแบบไปกินข้าวกับครอบครัวหลุดปุ๊บก็ปล่อยแผ่เลิกทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย ซึ่งมันเป็น mindset all or nothing อ่ะมันทำให้เราไม่สามารถสร้างเป็นไลฟ์สไตล์ได้ การหลุด 1 วันไม่ได้ทำให้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดสูญเปล่า ต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน แน่นอนบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราสร้าง calorie deficit มาวันละ 500 วัน500วันละพอตกเสาร์อาทิตย์ปุ๊บตุ้มกินแหลก เราเคยคิดแบบนั้นแต่ขอบอกว่ามันไม่ใช่ การหลุดไม่ได้ทำให้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดสูญเปล่า หน้าที่ของเราเมื่อเกิดวันหลุดแล้วก็คือต้องกลับมา on track ให้เร็วที่สุด ดังนั้นข้อ 6 เราก็เลยบอกว่า Prepare for วันหลุด วันหลุด การหลุดเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องเกิด ให้ทุกคนปรับ mindset ข้อนี้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากหลุด ไม่อยากพยายามไม่หลุด แต่ให้เข้าใจว่าการหลุดเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องเกิด เราเป็นมนุษย์ผิดพลาดกันได้เนาะ การหลุดเป็นอะไรที่ยังไงก็เกิด ให้เราเตรียมตัวสำหรับวันหลุดนั้นมากกว่า ตัวอย่างการเตรียมตัวสำหรับวันหลุดของเราคือ at least ต้อง get back on track ให้เร็วที่สุด พอหลุดมื้อนี้แล้ว เราจะไม่ทำการหลุดมื้อนี้ อย่างถ้าเราเป็นเหมือนกันคือ เอ้ย หลุดมื้อนี้ไปละ ไหนๆก็หลุดมื้อเที่ยงไปแล้วใช่ไหม ก็หลุดมันมื้อเย็นไปเลย ก็จะได้หลุดมันทั้งวัน ถือว่าวันนี้เป็นวันหลุดไปเลย แล้วพอวันนี้เป็นวันเริ่มใหม่อีกวันก็แบบ เอ๊ะงั้นก็วันเสาร์หลุดไปแล้ว งั้นก็หลุดทั้งเสาร์อาทิตย์เลย แล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่วันจันทร์ พอหลุดเสาร์อาทิตย์วันถึงวันจันทร์ปุ๊บเออเกลียดไปละก็ไหนๆก็หลุดเสาร์อาทิตย์ละงั้นทั้งอาทิตย์เนี่ยยกเลิกไปก่อนไม่ทำละแล้วเดี๋ยวค่อยไปเริ่มใหม่อาทิตย์ต่อไป สุดท้ายมันก็จะผัดผัดผัดไปอย่างเงี้ยจนเลิกล้มไปยาวเลย แล้วก็จะเกิดกลับมาโทษตัวเอง นี่คือ process ของการหลุดหรือทำให้เกิด mindset แบบ all or nothing อะซึ่ง prepare for วันหลุดของเราคือการพยายาม get back on track ให้เร็วที่สุด ถ้าเราหลุดมื้อนี้หรือวันนี้ไปแล้วอะนะสิ่งที่เราจะทำคือให้เรารีบไปออกกำลังกายให้ได้เร็วที่สุด โดยที่ห้ามออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งที่หลุดไป อันนี้เป็นสิ่งที่แย่มาก เพราะเกิดกับตัวเองบ่อยมาก ห้ามออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งที่หลุดไป เพราะมันจะยิ่งทำให้เรา suffer พอยิ่ง suffer แล้วเราก็จะไม่อยากไปออกกำลังกายต่อ วิธีพอเราหลุดปุ๊บ สิ่งที่เราทำก็คือไปออกกำลังกายด้วยความหนัก 50%ของเดิม เข้าใจป่ะ สมมติsquat 120 โล วันนี้เราไปเล่นสัก 60 โลพอนึกออกไหมว่าสิ่งที่เราทำก็คือพยายามกลับมา on track ให้เร็วที่สุด ไม่จำเป็นต้องเข้าไป full set แบบที่เราต้องทำ หรือไม่จำเป็นต้องออกเยอะกว่าปกติเพื่อชดเชยสิ่งที่มันล้มเหลวไปแล้ว at least เรากลับมา on track ให้เร็วที่สุด เราจะเซตกับตัวเองว่าเล่นสัก 50%ของเดิม พอนึกออกไหมว่าพอเซตอะไรอย่างนี้เหมือน low bar มันจะทำให้เราสามารถอยากกลับไป on track ให้เร็วที่สุด ไม่จำเป็นต้องเล่นเพื่อชดเชย การเล่นเพื่อชดเชย สิ่งที่เราทำพลาดไปมันเป็นอะไรที่แย่มากๆ mindset อะไรว่าชดเชยเนี่ยมันทำให้เกิด eating disorder ต่างๆ หรือว่าการอดอาหารอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อชดเชย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ unhealthy สุดๆนะก็เลยเป็นที่มาของข้อ 6 ก็คือ prepare for วันหลุด เซตกับตัวเองว่าถ้าเราหลุดแล้วเราจะทำไง อย่างเช่นบางคนบอกว่าหลุดแล้วพรุ่งนี้จะออกไปเดินตอนเช้าครึ่งชั่วโมง อันนี้คือ set up ของวันหลุด ซึ่งส่วนตัวเราก็เคยใช้อยู่ก็คือแบบถ้าหลุดเย็นวันนี้อีกวันหนึ่ง no matter what ออกไปเดินตอนเช้า just เดินเดินครึ่งชั่วโมง just เดินเลยนึกออกไหมมันเป็นอะไรง่ายๆที่เรา keep me back on track โอเค และข้อสุดท้ายข้อ 7 นะครับผม คือ focus on consistency focus on consistency มากกว่า เป้าหมายเราคือการสร้างการออกกำลังกายให้เป็นไลฟ์สไตล์ ดังนั้นจำไว้ว่า consistency สำคัญกว่า quality แน่นอน quality ก็สำคัญแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอยากสร้างให้มันเป็นไลฟ์ อันนี้ก็แล้วแต่คน บางคนอาจจะสร้าง เรารู้สึกว่าอยากให้โฟกัสที่ consistency เนี่ยมากกว่าในแง่ของว่าบางครั้งมันจะมี 2 approach ในเรื่องนี้เนาะ approach ที่ 1 คือการค่อยๆ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ปกติอะถ้าคนที่ไปเจอ diet เจอฟิตเนสอะไรก็มักจะอยากทำตาม อันนี้สมมุติว่าปกติกินไม่กิน clean เลยแบบไลฟ์สไตล์แบบไม่ค่อยดี แล้ววันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนมาไลฟ์สไตล์ที่ดีมากกิน clean ออกกำลังสุดๆ แล้วพอทำได้สักพักหนึ่งก็เละเทะแตกตุ้มเป๊ะลงมาที่เดิม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้น approach หนึ่งที่เราอยากจะสร้างก็คือทำไมไม่ค่อยๆไต่ไปล่ะ ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์เราทีละนิดทีละนิด จากที่ไม่ออกกำลังกายเลย อาจจะเป็นออกกำลังกาย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ก่อน ค่อยๆไต่นึกออกไหมค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่เงี้ยแน่นอนมันใช้เวลานาน แต่ว่าพอเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์เราจะค่อยๆ เริ่มชินกับไลฟ์สไตล์ใหม่ พอออกกำลังกาย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ได้ต่อเนื่องแล้ว รู้สึกว่ามันง่ายแล้ว ก็เพิ่มเป็น 2 ครั้ง จนเพิ่มค่อยๆ add ไป สมมติกิน clean ทุกวันไม่ไหวอ่ะเรา let's say เราจะกิน clean ทุกวันอังคารกับพฤหัสแค่นี้พอ พอเราเริ่มปรับตัวอะไรอย่างนี้ได้ เฮ้ยอังคารกับพฤหัสไหวแล้วอ่ะอังคารพฤหัสศุกร์3วัน ค่อยๆเพิ่มไปค่อยๆเพิ่มไป จนเมื่อผ่านไป 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนเราก็ค่อยๆ up ไลฟ์สไตล์เราขึ้น จนอยู่ในระดับเดียวกับที่full course หรือว่า full ตารางที่เราอยากเป็นนึกออกไหมว่าค่อยๆเพิ่มไป เรารู้สึกว่า approach นี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ได้ดีกว่า นี่คือ approach ที่ 1 แบบที่เราเจอมา approach แบบที่ 2 ที่ก็ work เหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่าเราใช้ approach แบบนี้ work กว่า approach แบบที่ 1 ขอเล่าก่อนว่าการ approach แบบที่ 1 ว่าจะสร้าง consistency แบบที่1อะมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้คนไม่ชอบคืออะไรรู้ไหมคือการเริ่มทีละน้อยๆอ่ะมันเห็นผลช้ามาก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 ลองนึกภาพว่าออกกำลังกายอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยแน่นอนมันได้ในแง่ของเรื่อง consistency แต่ว่า แน่นอนนึกออกไหมคนอยากลดน้ำหนักอะแล้วแบบผ่านไป 2-3 เดือนน้ำหนักไม่เปลี่ยนเลย หรือว่าหุ่นไม่เปลี่ยนเลย มันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค แต่เรารู้สึกว่ามันเป็น approach ที่ดีมากนะเหมาะกับคนที่แบบอันนี้จริงแต่ approach แบบที่ 2 ขออนุญาตเสนอคือการที่เราสร้างโมเมนตัมให้กับตัวเองเลย หมายความว่าเหมือนเดิมคือการ up baseline ปึ๊บก็คืออันนี้ baseline เดิม เราอึ๊บขึ้นมากิน clean ออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ กินแบบเป๊ะทุกอย่าง ให้เรารู้ก่อนว่าเฮ้ยข้างบนเนี้ยการที่ไลฟ์สไตล์เราอยู่ข้างบนเนี้ยมันทรมานขนาดไหน เพราะส่วนตัวก็ใช้วิธีนี้คือ up ไลฟ์สไตล์ไปอยู่ในจุดที่แม่ง clean จัด แล้วก็แบบออกกำลังกายจัดๆแล้วมันเหนื่อยมันแย่มากมันอยู่ไม่ไหว แต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าแย่ที่สุดยากที่สุด รู้สึกไม่โอเคกับไลฟ์สไตล์มากที่สุดคือประมาณนี้ พอเราทำได้ประมาณนี้เราจะทำได้อยู่ไม่นานหรอกอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยแหละ จากนั้นให้เรายอมรับกับตัวเองเลยว่าเราจะต้องปรับให้มันสามารถเข้ากับไลฟ์สไตล์เราได้มากขึ้น โดยการถ้ามัน clean สุดทีนี้สักพักเราจะค่อยๆ ปรับมันลงมา ค่อยๆ ปรับมันลงมาลงมาลงมา จนถึงจุดหนึ่งมันจะสร้างเป็น baseline ใหม่ อันนี้ baseline เดิมของเรามันอยู่ตรงนี้เลยไง เราจะสร้างมันเป็น baseline ใหม่ที่อยู่ตรงนี้ พอนึกภาพตามผมไหมมาวาดกันนะอ่ะอันนี้คือ baseline ของคนทั่วไปที่เจอ นึกออกไหมว่าทำได้อยู่ช่วงเดียวแล้วก็เลิก แต่ approach แรกคือ Approach ที่ 1 approach แรกนะครับผมก็คือการค่อยๆไต่สร้างไลฟ์สไตล์ขึ้นไปแบบนี้ นี่แบบนี้เลย นี่คือ approach ที่ 1 เราขอเรียกมันว่าการค่อยๆสร้าง เราขอเรียกมันว่าการค่อยๆสร้าง แน่นอนว่ามันอาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานเนาะแต่ว่าเราจะ turn มันเป็นไลฟ์สไตล์ไงไลฟ์สไตล์มาก่อนหุ่นจำไว้ approach แบบที่ 2 คือไปสุดทางก่อน เหมือน approach แบบที่ 1 เลย สมมติว่าอันนี้คือ baseline เราเดิมนะ เราจะทำการยก baseline ขึ้นแบบนี้ปุ๊บให้มาอยู่แบบสุดเลย จากนั้นมันจะทำได้ไม่นานอยู่ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละ ให้เรายอมรับกับตัวเองว่าเราจะค่อยๆ ปรับ baseline เราลงมา แบบนี้จนสร้างเป็น baseline ใหม่ของตัวเอง คือแบบนี้จนสร้างเป็น baseline ใหม่ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าแน่นอน baseline ใหม่ของเรา เราจะอาจจะทำได้ไม่ขนาด full แบบตามตารางของเขา แต่ว่า at least baseline เราจะยก baseline มาจาก baseline เดิม approach นี้ขอยกตัวอย่างแบบนี้ เราคนหนึ่งที่เริ่มด้วยการแบบสมมติว่าโมเมนตัมมันมาอยากได้โมเมนตัมไงก็เริ่มเลยเริ่มด้วยการซื้อฟักทอง ซื้ออะไรมากิน clean ซื้อผักซื้อทุกอย่างมากินอกไก่อะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายเต็มที่ทำได้อยู่อาทิตย์หนึ่งจากนั้นรู้สึกว่าฟักทองมันไม่อร่อย อยากกินข้าวอกไก่เริ่มไม่อร่อยอะไรอย่างนี้ แน่นอน ฟักทองเราก็รู้สึกว่าแบ่งครึ่งๆแล้วกันฟักทองครึ่งหนึ่งเป็นข้าวครึ่งหนึ่งมีการหาอันนี้ไม่อร่อยเราเอาโยเกิร์ตเข้ามาใส่ใน diet เราแล้วกัน โดยที่แคลอรี่กับโปรตีนมันยังถึง พอนึกออกไหมเราจะค่อยๆ ปรับอะไรที่เราไม่ชอบในไลฟ์สไตล์นั้นให้กลายเป็นไลฟ์สไตล์เรา แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ clean เท่านั้น แต่ว่าเราจะรู้สึก happy มากขึ้น และมันจะเป็นการยก baseline ของเราขึ้น แน่นอนมันดีกว่า baseline เดิมที่เราปล่อยกินแหลกไม่สนแคลไม่นับอะไร แต่ว่า baseline ที่เราสร้างกันใหม่แน่นอนมันจาก baseline เดิมที่แบบกิน clean สุด มันจะค่อยๆ ลดลงมาแต่ at least มันจะอยู่ใน baseline ใหม่ แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึก happy กับ baseline นี้ เราก็ค่อยๆอึ๊บขึ้นไปใหม่นึกออกไหมอึ๊บขึ้นไปใหม่ แล้วก็ตกลงมาอะไรอย่างนี้ ค่อยๆ up baseline ขึ้น ส่วนตัวแล้วใช้ approach แบบที่ 2 คืออึ๊บไปถึงจุดที่ clean สุดๆ แล้วค่อยๆ ลงมา แต่ว่าระหว่างลงมาก็คือสร้างไลฟ์สไตล์ใหม่เรื่อยๆ ไลฟ์สไตล์ที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ตลอดคือการออกกำลังกายนะ no matter what ออกกำลังกายแบบนี้ได้ตลอดเป๊ะตลอด แต่เรื่อง diet อาจจะยังไม่เป๊ะมากนะ แต่ช่วงที่อึ๊บขึ้นไปก็เป๊ะแหละ แต่สักพักมันก็จะไหลลงมา จนกลายเป็นไลฟ์สไตล์ diet แบบทุกวันนี้นะ นั่นแหละก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมี 2 approach ก็แล้วแต่ว่าชอบ approach นะส่วนตัวก็ลองเอาไปใช้อยู่รู้สึกว่าโอเคทั้งคู่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้